สวัสดีครับ ผมแซม Hard Workout คลิปนี้นะครับผมจะมาแชร์วิธีการเพิ่มประสิทธิภาพในการออกกำลังกาย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีวิธีอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
วิธีที่1นะครับก็คือการกินก่อนเล่น ส่วนตัวของผมนะครับก่อนออกกำลังกายผมจะชอบกินกาแฟก่อนเล่น มันจะทำนะครับให้เรารู้สึกตื่นตัวแล้วก็มีแรงเยอะมากๆเลยครับ
แต่ข้อเสียของการกินกาแฟนะครับก็คือมันจะทำให้เรานอนไม่หลับนั่นเองครับ ก็แนะนำนะครับให้กินกาแฟในวันหยุดจะดีกว่าครับ ประมาณสักบ่าย2ถึงบ่าย3แล้วค่อยเริ่มออกกำลังกายก็จะเพิ่มแรงให้เราได้ครับ
วิธีที่2นะครับก็คือการยืดก่อนเล่นครับ การยืดจะทำให้กล้ามเนื้อของเรานะครับเกิดความยืดหยุ่นช่วยให้ทำท่าต่างๆได้ดีขึ้น จากประสบการณ์ของผม ผมเคยไม่ยืดกล้ามเนื้อก่อนเล่น มาถึงผมใส่ท่าแพลงก์เลย มันทำให้ผมเกิดอาการบาดเจ็บที่ข้อพับแขนและต้องใช้เวลาพักฟื้นอยู่หลายเดือนเลยครับ 3. ฟอร์มที่ถูกต้องจะทำให้เราโฟกัสกล้ามเนื้อได้ตรงจุด ไม่เสียเวลาฝึก แต่กว่าที่เราจะได้ฟอร์มที่ถูกต้อง ก็ต้องใช้ระยะเวลาในการฝึกพอสมควร เลือกวิธีการฝึกให้ถูกต้อง ถ้าเลือกวิธีการฝึกแบบผิดๆมาตลอด มันจะแก้ยากครับ เพราะกล้ามเนื้อของเรามันจะจำแบบผิดๆไปแล้ว จุดเริ่มต้นมีความสำคัญมากครับ เลือกวิธีการฝึกให้ดี ฟอร์มของเราก็จะออกมาสวยงาม แข็งแรงแน่นอนครับ 4. การหายใจ การหายใจจะทำให้เราเหนื่อยยากขึ้น กล้ามเนื้อทำงานได้เต็มที่ หาจังหวะการหายใจของเราให้เจอ แล้วเราจะอึดมากขึ้นครับ 5. การฟังเพลงจะช่วยกระตุ้นปลุกความฮึกเหิมในการออกกำลังกายให้เราได้ แต่สำหรับผู้เริ่มต้นใหม่นะครับ ส่วนตัวของผมคิดว่าอย่าเพิ่งใส่หูฟังและเปิดเพลงดังๆฟังเลยครับ เพราะว่าเพลงจะทำให้เราหลุดโฟกัสจากการออกกำลังกายได้ครับ จะทำให้ฟอร์มของเราไม่ถูกต้อง ควรฝึกให้กล้ามเนื้อมีความคุ้นเคยก่อน แล้วค่อยใส่หูฟัง เปิดเพลงดังๆ ปลุกความฮึกเหิมในตัวคุณครับ 6. การพักผ่อน เมื่อเราออกกำลังกายอย่างหนักแล้ว แน่นอนการพักผ่อนเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับ ถ้าเราพักผ่อนไม่เพียงพอ เราก็จะเกิดอาการเหนื่อยล้าได้ครับ และนี่นะครับก็คือวิธีการเพิ่มประสิทธิภาพในการออกกำลังกาย แต่จริงๆแล้วยังมีอีกหลากหลายวิธีมากครับ ในคลิปนี้ผมยกตัวอย่างมาแค่ 6 วิธี และเพื่อนๆล่ะ มีวิธีการเพิ่มประสิทธิภาพในการออกกำลังกายแบบไหนกันบ้างครับ สามารถแลกเปลี่ยนกันใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆรับชมกันมาถึงท้ายคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม มีปุ่มอะไรที่กดได้ก็กดให้หมดเลยครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ